คลิปในคลิปเต็มอ่ะช่วงแรกเนี่ยมันใช้เวลามากกับการถ่ายแบบเกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะคือคือไม่แน่ใจว่าคือดูจนจบแล้วจริงๆตอนเรือดำน้ำเนี่ยถึงขั้นต้องกลับไปดูอีกรอบนึงอ้าวมันเรือดำน้ำจริงเหรออะไรนะอันนี้ก็น่าสนใจมากนะคะแต่ว่าตั้งแต่ช่วงแรกมาเนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าช่วงแรกคุณต้องการสื่ออะไรหรือเปล่าคะหรือว่าไม่ไม่หรือว่ายังไงช่วยช่วยช่วยเล่าความหมายหนึ่ง
ทำเป็น intro อะครับ intro
อ๋อค่ะมีมีความหมายไหม
ครับ เป็นการ อ่าเพื่อความ
หรือแค่จะโชว์ตัว
ความครับเป็นการแนะนำสมาชิกและความเท่ครับ
อ๋อ โอเค
ก็เออผมผมพอเข้าใจเหตุผลการแนะนำสมาชิก
ขอบคุณค่ะ
intro และความเท่นะครับ แต่ว่าผมว่าสัดส่วนเวลาที่ใช้อาจจะเยอะมากเกินไปสักสิบเท่าได้นะครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ งั้นขอเสียงปรบมือให้ทีมที่ เจ็ด นะคะ ทีมปราสาททรายหน่อยค่ะนะคะ
ครับ
บอยแบนด์ทั้ง ห้า คนนะคะ เดินลงไปแบบเท่ๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับทีมต่อไปนะคะ ทีมที่ แปด ที่ชื่อว่าแชมเปี้ยนจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ฝ่ายมัธยมกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันว่าทีมนี้จะมีคลิปที่มีความน่าสนใจเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ
เจฟ สองพันเจ็ดสิบแปด วันหลังจากนี้ฝากนายด้วย ความหวังของพวกเราทั้งหมดอยู่ในมือนายแล้ว ทบทวนกันอีกที สองร้อยแปดสิบสี่ วันหลังจากนี้นายจะถึงลูน่า นายต้องปรับวงโคจรดาวเทียมในแนวเหนือใต้ หลังจากนั้นนายต้องปล่อยโรเวอร์ให้ลงสามละติจูด เสร็จแล้วนายจะเก็บข้อมูลของลูน่าเป็นเวลาหนึ่งปี เมื่อภารกิจทั้งหมดเสร็จ นายจะกลับมาอย่างปลอดภัย
รับทราบ
Five, four, three, two, one.
ลงจอดโรเวอร์ครบแล้วครับ เริ่มตรวจวัดข้อมูลครั้งแรกตอนเที่ยงคืน ละติจูดกลาง สองร้อยยี่สิบแปด เคลวิน หกจุดศูนย์เจ็ด กิโลปาสคาล เราวนครบสี่รอบ พบสิบไบโอม พบแร่จำนวนมากที่โพลาร์เครเตอร์ ภารกิจเสร็จสิ้น เตรียมกลับเคอร์บิน
ครับเอ่อ อันนี้นะครับ ภารกิจอันนี้อันนึงมีอะไรที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะครับ อันนึงก็คือเรามีโลเวอร์ซ้อนกันสามอันแล้วเราค่อยๆ drop มันไปทีละส่วนวงโคจรเป็น concept ที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วนอกจากนี้ที่เด่นไม่เหมือนใครเลยนะครับ หลาย ๆ โครงการมีพูดถึงการไปศึกษาอะไรอย่างนี้ ศึกษาลงจอดเพื่อศึกษาอะไรบางอย่าง แต่ว่าเราเนี่ยได้มีการลองศึกษาจริงๆจากข้อมูลที่มัน generate ในเกม โอเค ส่วนตัวผมมองคิดว่าไอสิ่งที่เราศึกษาข้อมูลอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าไม่เป็นไรที่สำคัญก็คือเราอยากจะลองพยายาม ทำงานค้นคว้าวิจัยอะไรบางอย่าง จากอันนั้นจริง ๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ ผมเองก็คิดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นกับการทำภารกิจเหล่านี้นะครับ อะไรเป็นอะไรที่ก็น่าชื่นชมนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ที่อยากจะ ถามนิดนึงก็คือเราบอกว่าภารกิจเราใช้ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด วันนะครับ เป็น manned mission ส่งไปหนึ่งคน ใช่ไหมแล้วที่เมื่อกี้เราบอกว่าโอ้โหกลับมาได้เรียบร้อย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด วันนี่มันนี่มัน หก ปีนะ เราคิดยังไงกับการส่ง Kerbal หนึ่งตัวไป หก ปีภารกิจโดดๆบ้างครับ เรา justify มันอย่างไรบ้าง
ก็อย่างแรกเลยครับ คือเราเอาคนไปเพราะว่าตอนที่ดูน่านะครับอยู่ห่างจากโลกจะไม่สามารถให้ ดาวเทียมส่งสัญญาณเพื่อสามารถขับยานได้ เราจึงต้องให้คนไปอยู่ที่นั่นครับ ส่วนการที่จะให้คนไปอยู่ที่นั่นถึง หก ปีก็คือตลอดภารกิจได้ ก็ต้องเลือกผู้ที่เชี่ยวชาญ และก็สามารถอยู่รอดได้ครับ โดยเราจะมีห้องที่เป็นห้องให้คนสามารถอยู่ได้ ก็เก็บเสบียง แล้วก็เป็นที่ที่คนอยู่ครับ
ไอตัวนักบินนี่อยู่ใน orbit ใช่ไหมครับ หรืออยู่ไหนข้างล่าง
ตัวนักบินจะอยู่ในดาวเทียมที่โคจรรอบดูน่าครับ
คือไม่ได้ลงไปเหยียบที่พื้นเลย
ไม่ไม่ได้ลงไปเหยียบครับ
เราคิดว่าให้คนไปอยู่ หก ปีเนี่ยอยู่ใน orbit ดีกว่าลงไปอยู่บนพื้นเหรอครับ
ตรงที่ลงไปอยู่บนพื้นจะยากกว่าโดยที่เราต้องให้คนลงไปแล้วให้คนขึ้นมาด้วยครับ เราจึงลงไปแค่ เอาโลเวอร์ลงไปแทนครับ
ครับก็เอ่อผมชอบ trailer เมื่อกี้มากเลยนะครับ ผมคิดว่ามันโคตรเท่เลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ ผมผมให้เต็มเลยนะครับ trailer นะแล้วก็เอ่อ ส่วนเรื่องมีโลเวอร์ซ้อนกัน สาม อันแถมมีนักบินอวกาศไปด้วยนี่ก็โคตร crazy เลยนะครับ แต่มันก็โคตร cool เหมือนกันนะครับผมคือ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมจริงๆมันมันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับในแง่วิศวกรรม อันนี้คือผมประทับใจตรงนี้นะครับเพราะว่าในขณะเดียวกันที่มันเป็น mission ที่ crazy มากๆ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ เอ่อไม่ได้มีนอกเหนือมันไม่ได้ทำไม่ได้นะฮะมันมันมี feasibility อยู่นะครับผมเลยชอบตรงนี้นะครับ ผมสงสัยว่าทำไมต้องเป็นโรเวอร์ทั้งสามอัน ทั้งๆที่เรามี probe หลายชนิดมากๆนะครับ แล้วผมก็คิดว่าเอ่อ ในแต่ละ latitude เนี่ยมันน่าจะมีสิ่งที่น่าจะสำรวจอะต่างกันนอกจากบนพื้นดินอะไรเงี้ยนะฮะลองช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมฮะ
เรานำโรเวอร์ไปลงจอด สาม ลำ เพราะว่าเรามีการออกแบบการตรวจวัดข้อมูลเป็นสามละติจูดครับ ก็คือที่จุดใกล้เส้นศูนย์สูตรจุดละติจูดกลางคือประมาณ สามสิบ องศา แล้วก็ตรงขั้วโลกครับ เอ้ยของขั้วของดาวครับ เพราะว่าในของโลกเนี่ยครับมันจะเป็น สาม จุดที่มีความกดอากาศต่างกันครับ เราจึงเลือกลงใน สาม จุดนั้นครับ แล้วเราก็เลือกตรงที่มันเป็นดินแดนสามเหลี่ยม ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำครับ เพราะว่ามันจะได้มีแร่ธาตุและมีโอกาสที่มีความแบบสามารถมีคนไปอยู่มาก่อนได้ครับแบบมีสิ่งมีชีวิตจะอยู่ก่อน แต่ในเกมของเราไม่สามารถตรวจค่าเช่นค่าความชื้นของดิน หรือว่าค่าแร่ธาตุที่แบบรายละเอียดของมันได้ครับ
โอเคเข้าใจแล้วครับขอบคุณ
ครับอยากจะชื่นชมนะฮะเอ่อว่ากลุ่มนี้มีความโดดเด่นมากในเรื่องของเอ่อในในวิดีโอฉบับเต็มเนี่ยนะครับเอ่อเรามีเรื่องของ logic การสำรวจการปู grid ว่าจะสำรวจยังไงถึงจะได้ครบในเวลาเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือ logic ที่ที่นักดาราศาสตร์ แล้วก็วิศวกรสำรวจอวกาศต้องใช้จริงๆนะฮะในการที่จะสำรวจอะไรสักอย่างนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมที่เราคิดเรื่องนี้อย่างละเอียดมากนะฮะเป็นเป็นเป็นทีมที่ผมประทับใจตรงนี้มาก ๆ เลยนะครับ
อีกคำถามสุดท้ายนะคะ
พี่ปุ้ยจะถามไหม ฮัลโหลก็ประทับใจเช่นกันนะคะ ก็ชอบทั้งการนำเสนอ จากงานที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยเอ่อเข้าเอ่อมันทำมันแสดงให้เห็นว่าคุณผ่านการคิด การทำงานร่วมกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วยเล่าวิธีการทำงานของของน้องๆให้ฟังนิดนึงนะคะ สั้นๆ
ก็เริ่มต้นเลยนะคะ เรา ศึกษาวิธีการเล่นเกมด้วยแต่ละคนก่อนค่ะ ก็จะไปฝึกเล่นเกมกันเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาประชุมกันเพื่อบอกว่าแต่ละคนสามารถศึกษาอะไรมาได้บ้าง แล้วก็มาสอนการเล่นเกมกันค่ะ หลังจากนั้นจะใช้เวลาประมาณ สอง เดือนกับอีกประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ ในการ คิดภารกิจแล้วก็ลองปฏิบัติทุกอย่างให้เสร็จค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้คุยกันเยอะมากค่ะ ก็คือนัดประชุมกันทุกสัปดาห์หรือว่าบางวันไหนที่เราว่างไม่ตรงกัน เราก็จะหาข้อมูลมาแล้วก็มาส่งไว้ใน Discord อะค่ะ ให้ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านได้ค่ะ แล้วก็ในสัปดาห์สุดท้ายเราก็จะเริ่มเขียน storyboard ค่ะ แล้วก็ช่วยกันตัดวิดีโอค่ะ
อันนี้ตัดกันเองทั้งหมดเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เก่งมากค่ะ เก่งมาก
โอเคค่ะ หมดเวลาสำหรับคำถามแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ แปด แชมเปี้ยนด้วยค่ะ ถือว่าทีมนี้ใช้งานเจ้าเจฟหนักมากเลยนะคะ กับเวลาทั้ง หก ปีนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับทีมต่อไปนะคะ ทีมที่ เก้า นั่นก็คือทีม Big Nut Odyssey นะคะ จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะคะ กรุงเทพมหานคร นั่นเองนะคะ ทีมนี้จะมีคลิปวิดีโอเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันเลยนะคะ โอ้เป็นผู้ชายทั้ง ห้า คนเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ
Odyssey มากับโปรเจกต์ Big Nut Colonization ในอนาคต โลกอาจจะกลายเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป ดังนั้นภารกิจของพวกเราคือการจำลองการสร้างอาณานิคมบนดาวดวงอื่น โดยที่ในภารกิจนี้จะมี Kerbal ถึง ยี่สิบเอ็ด ตัวด้วยกันที่ถูกส่งไปที่ดาวเรด เราได้แบ่งภารกิจของเราเป็น สาม เฟส เฟสที่ หนึ่ง เราจะส่งดาวเทียมไป สอง ชุด ชุดแรกโคจรอยู่ระหว่างวงโคจรของดวงจันทร์ไทโลกับบ๊อบ และอีกชุดหนึ่งโคจรอยู่รอบดวงจันทร์เรดที่เป็นจุดมุ่งหมายของเรา ดาวเทียมทั้งสามดวงที่ถูกปล่อยใน orbit ระหว่างดวงจันทร์ไทโลกับบ๊อบทำหน้าที่เป็นเครือข่ายสัญญาณที่สามารถส่งกลับมายังเคอร์บินได้ตลอดเวลา ไม่ว่าดาวจูจะอยู่ตรงไหนก็ตาม ส่วนดาวเทียมทั้งสี่ดวงที่โคจรรอบดาวเรดมี สาม ดวงเป็นดาวเทียมสื่อสารที่จะถูกปล่อยในแนวระนาบทั่วไปเพื่อสร้างเครือข่ายการสื่อสารพื้นฐานบนดาว ส่วนดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติจะถูกปล่อยใน polar orbit เพื่อใช้สแกนหาทรัพยากรธรรมชาติ เช่นอากาศ น้ำ และแร่ธาตุที่สำคัญในเกมนี้คือ ore อย่างคร่าวๆ หลังจากนั้นจะส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายสัญญาณกลับมายังเคอร์บินเพื่อนำข้อมูลมาใช้ในเฟสที่ สอง ต่อไป ในเฟสที่ สอง payload ที่บรรทุกขึ้นไปประกอบด้วยโรเวอร์จำนวน สี่ ตัว แบ่งเป็นตัวเล็ก สาม ตัวใช้สำหรับสำรวจเปอร์เซ็นต์ของแร่ และตัวใหญ่ หนึ่ง ตัวที่เป็นตัวขุดเจาะ จรวดที่ใช้ในเฟสนี้จะมีลักษณะเหมือนที่ใช้ในเฟสที่ หนึ่ง ต่างกันตรงที่ main engine ด้านข้าง สอง ตัวจะมีขนาดใหญ่กว่า เมื่อยานมาถึงวงโคจรของดาวเรดแล้วจะค่อยๆปล่อยโรเวอร์ตัวเล็กลงไปในจุดที่กำหนดไว้ หลังจากลงครบทั้ง สาม จุดแล้วจะนำเปอร์เซ็นต์ที่ตรวจสอบได้มาเทียบกัน ซึ่งพบว่าจุดที่มีปริมาณแร่มากสุดมีแร่อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เราจึงส่งสัญญาณควบคุมให้โรเวอร์ขุดเจาะถูกปล่อยลงไปในบริเวณนั้นโดยการใช้ nuclear engine ที่เหลือในการขับดันลงไป เมื่อถึงพื้นแล้วจะกางแผงโซลาร์เซลล์ออกและเริ่มขุดเจาะและเก็บแร่ รวมถึงมีการเปลี่ยนแร่เป็นสารอื่นเช่นน้ำมันหรือตัว oxidizer เฟสสามในเฟสสุดท้ายเราจะทำการส่งโมดูลที่อยู่อาศัยที่สามารถบรรจุ Kerbal ได้สูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด ตัว ไปที่ดาวเรดเพื่อจำลองการอยู่อาศัยของมนุษย์ในการสร้างอาณานิคมใหม่ จรวดที่ใช้ในเฟสนี้จะมีลักษณะเหมือนที่ใช้ในเฟสที่ สอง ทุกประการ และ payload ที่บรรทุกขึ้นไปจะมีเพียงโมดูลที่อยู่อาศัย เมื่อตัวจรวดมาถึงที่ดาวเรดแล้ว เราจะเลือกจุดลงจอดในบริเวณใกล้เคียงกับตัวโรเวอร์ เพื่อให้ง่ายต่อการนำทรัพยากรที่ขุดเจาะได้มาใช้ เมื่อลงจอดถึงพื้นแล้วจะกางแผงโซลาร์เซลล์ออก ตัวโรเวอร์ขุดเจาะจะเดินทางมาหาโมดูลเพื่อเชื่อมต่อกัน และเติมทรัพยากรให้กับโมดูลเพื่อให้ Kerbal ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ตัวที่เราใช้จำลองแทนคนเอาไว้ใช้งาน
สำหรับทีมนี้นะครับอันหนึ่งที่ผมผมชอบแล้วโดดเด่นดีนะครับคือ มีมีการวางแผนค่อนข้างดีแล้วมีวางการวางแผนเป็นเฟสแล้วมีการส่งไปสำรวจก่อนที่จะรู้ว่าจะลงตรงไหนแน่นอนมีการปรับเปลี่ยนได้แล้วก็มีการเตรียมการเป็นขั้นตอนก่อนที่จะส่ง เคอร์ Kerbal ไปลงจริงๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับอา อยากจะถามคำถามอันนี้ขอถาม ไม่เกี่ยวกับตัวเกมแล้วกันอยากถามว่า ในการทำงานเนี่ยครับห้าคนเรามีการแบ่งหน้าที่ยังไงกันบ้างครับ
อ่าครับคือพวกผมนะครับจะแบ่งหนึ่งคนเป็นคนเล่นเกมครับอีกคนหนึ่งเป็นคนตัดต่อ อีกสองคนเป็นคนเขียนบทครับแล้วอีกก็คนหนึ่งก็เป็นคนพากย์ครับ
ไม่หมายความมีเล่นอยู่คนเดียวเหรอครับ
ครับ
ฟังดูเหมือน หน้าที่มันไม่ค่อย balance กันหรือเปล่า
อ่า ก็ช่วยๆกันนะครับเขาพอคนเล่นมาถามไอเดียอะไรพวกผมคนเขียนบทก็มาตอบครับ
อ๋อแต่ก็คือมีการช่วยให้ความเห็นในการตัวภารกิจหมดเลยภารกิจนี้ใครออกแบบออกแบบคนเดียวหรือเปล่าครับหรือว่าช่วยกันหรือว่ายังไงครับ
ก็ช่วยกันครับ
อืม
พอมีคนเริ่มมาก็มีคนเสริมเข้ามาเรื่อยๆครับ
โอเคก็ก็ดูฟังเท่าที่ดูจากภารกิจแล้วก็ดูเหมือนมีการผ่านกระบวนการคิดมาพอสมควรนะครับก็น่าจะมาจากการปรึกษากันใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคครับ
โอ้โห
สวัสดีครับก็
สวัสดีครับ
เอ่อ เป็น โปรเจกต์ที่ซับซ้อนมากนะฮะแบ่งเป็นสามเฟสแล้วก็เอ่อ ละเอียดมากๆนะครับคือ เปลืองสิ้นเปลืองสุดๆเลยนะครับ ผมไม่เคยเห็นอะไรสิ้นเปลืองขนาดนี้มาก่อนนะฮะในโปรเจกต์ของมนุษยชาติอยากรู้ว่า เอ่อ มัน worth ที่จะ explore ภารกิจนี้ยังไงครับลองอธิบายให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เอิ่มจุดสำคัญของภารกิจนี้นะครับก็คือว่ามันเหมือนเป็นความมั่นใจของมนุษยชาติครับถ้าโลกเราอยู่ไม่ได้จริงๆเราก็รู้แล้วว่า
ครับ
เรามีดวงดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่เราจะสามารถไปอาศัยอยู่ได้ครับ
โอเคโอเค
ก็ถ้าสิ้นเปลืองขนาดนี้เพื่อหาบ้านใหม่ผมว่าก็อาจจะคุ้มอยู่นะใช่ไหมครับเอา
หนึ่งคำถามครับ ที่น้องมีดาวเทียมเป็น เป็น repeater ป่ะตอนนั้นที่ที่ใช้สื่อสารใช่ไหมเรามีสามทำไมถึงต้องมีสามดวง
ครับ
เนื่องจากให้มันสามารถติดต่อได้ใน ทุกเวลาครับ ตลอดเวลา
อ้าง
อ่าผมขอยขอย้ำใหม่นะครับก็คือว่าที่มีสามตัวครับเพื่อให้มันสามารถส่งสัญญาณกลับมาโลกได้ตลอดเวลาและอีกข้อหนึ่งก็คือมันสามารถเป็น เครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงในดาวดวงนั้นได้ครับสำหรับเมื่อคนไปอยู่แล้ว
อาจารย์ปอมแสดงว่าเปลืองจริงๆ <laughs> คิดครบคิดเป็น system มากครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าแต่ว่าผมผมโดยส่วนตัวผมชอบนะฮะผมรู้สึกว่ามันผ่านกระบวนการคิดมา เอ่อซับซ้อนมากนะครับแสดงว่าคุณมีไอเดียเยอะมากๆแล้วก็พยายามมาเรียบเรียงแล้วก็แบ่งภารกิจให้เป็นเฟสอันนี้ผมชื่นชมนะครับเพราะว่ามันเป็น process ที่ถูกต้องของ engineer นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ อยู่ๆอยากจะทำก็ทำมั่วซั่วถูกไหมฮะทุกอย่างมีเอ่อ มีที่มาที่ไปมี purpose แล้วก็จัดเรียงลำดับ priority ในการทำงานถูกไหมครับว่าเฟสไหนควรจะทำและปลายทางเป็นอะไรอันเนี้ยผม ผมชอบมากๆนะฮะผมว่าอันนี้คือเอ่อ system engineering นะครับที่สำคัญนะฮะ ก็โดดเด่นครับในส่วนนี้นะฮะ
ครับ
ก็ขอเสริมหน่อยนะครับอาจารย์ปอมบอกว่านี่คือแบบเหมือน process ของ engineer นะครับผมจะเสริมว่า อันนี้จะเป็น process ของ engineer ถ้าไม่มีฝ่ายแผนหรือนักการเมืองงบประมาณมาเกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะได้อะไรออกมาหน้าตาแบบนี้ <laughs> นะครับแต่ชีวิตความเป็นเนื่องจากนี่เป็นเกมนะเราไม่ต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าทาง resource มากเท่ากับในชีวิตความเป็นจริงนะครับเราก็จะสามารถทำอะไรที่มันแบบบ้าบิ่น crazy แบบนี้ได้ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ส่วนหนึ่งของการแข่งขันนี้อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ดีมากครับ
ยังพอเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะคะ มีคณะกรรมการท่านไหนจะให้คอมเมนต์กับทีมนี้เพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ เก้า นะคะ Big Nut D O Daisy หน่อยค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกคำแนะนำครับ
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับทีมต่อไปนะคะ ทีมสุดท้ายของการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับทีมที่ สิบ นะคะ Double Sandwich นะคะ ทีมนี้เนี่ยมารวมทีมกัน สอง โรงเรียนด้วยกันนะคะ ได้แก่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชนะคะ และโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังนั่นเอง ส่วนคลิปวิดีโอของเขาจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการไลฟ์สดของ Space Y อีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายพัชรพลแก้วเนินหัวหน้าภารกิจ Double Sandwich ครับสำหรับภารกิจในวันนี้จะมีเป้าหมายหลักคือการส่งโรเวอร์ไปสำรวจตัวอย่างดินบนดาวอังคาร โดยภารกิจของเราแบ่งเป็น สาม ส่วนได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง การเดินทางจากโลกไปยังดาวอังคาร ส่วนที่ สอง การลงจอดและการเก็บตัวอย่างดินบนดาวอังคาร และในส่วนสุดท้ายของภารกิจจะเป็นการนำตัวอย่างดินกลับมายังโลกครับ
สวัสดีครับ ผมคุณณชนสอนเป็นหัวหน้าทีมวิศวกรของยานแซนด์วิชสองครับ ในส่วนที่หนึ่งเราเดินที่เราใช้เดินทางไปยังดาวอังคารเราใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งจากนอกจากใช้เครื่องยนต์แล้วยังมีการใช้ประโยชน์จากแรงดูดโดยใช้แรงดูดในการเหวี่ยงจรวดให้มีความเร็วมากขึ้น เราจะเรียกวิธีนี้ว่าการทำ gravity turn
การเดินทางไปสำรวจดาวอังคารหรือดาวอื่นๆในระบบสุริยะจะถูกแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์บังคับให้วิถีของยานกลายเป็นวิถีโค้ง ซึ่งหากเราต้องการเดินทางไปยังดาวอังคารก็ต้องถ่างวิถีโค้ง โดยการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ยิ่งเพิ่มความเร็วเข้าไปมาก จะยิ่งถ่างระยะออกไปได้มาก โดยใช้หลักการของซิออลคอฟสกี้ในสำหรับการลงจอดบนดาวอังคารตัวยานจะแยกออกเป็นสองส่วน คือส่วนของเครื่องยนต์ พร้อมเชื้อเพลิงเหลวสำหรับการเดินทางกลับสู่โลกจะถูกทิ้งไว้ในวงโคจรเพื่อลดน้ำหนักของยานลง และปล่อยโรเวอร์พร้อมยานสำรวจลงไปบนพื้นผิวของดาวอังคาร
และเนื่องจากดาวอังคารนะครับมีความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และแรงโน้มถ่วงเพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโลกเท่านั้นนะครับ การเดินทางขึ้นสู่วงโคจรของดาวอังคารนะครับจึงเป็นเรื่องที่ง่ายใช้เชื้อเพลิงน้อย แล้วก็หลักการของแอโรไดนามิกเนี่ยแทบจะไม่มีผลกับยานเลยนะครับ ต่างจากตอนที่เราออกจากโลกนะครับที่จำเป็นที่ต้องใช้เชื้อเพลิงจำนวนมาก และใช้หัวจรวดโค้งมนแบบพาราโบลิกนะครับ เมื่อเราขึ้นสู่วงโคจรของดาวอังคารได้แล้วนะครับ เราก็ทำการขึ้นไป drop กับเครื่องยนต์ที่เราทิ้งไว้ในตอนแรกนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางกลับโลกนะครับ โดยใช้หลักการของชิออฟสกี้เหมือนกับตอนที่เราเดินทางมาดาวอังคารนั่นเองนะครับ สัมภาระได้ลงจอดบนพื้นโลกเรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจของเราสำเร็จแล้วครับ
อ่าครับอ่า ภารกิจนี้นะครับมันหนึ่งที่โดดเด่นมากนะครับ ที่ผมว่าถ้าผมชอบมากเราไม่เหมือนใครเลยก็คือเรามีไม่เหมือนใครใน ห้าสิบห้า อันที่ส่งมาเลยนะครับ ก็คือเรามีการ sample return นะครับ เรามีถ้าพูดในทาง วิศวกรรมแล้วก็การ cost อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราศึกษาหินก้อนหนึ่ง นะเอามนุษย์ไปศึกษาหินสักก้อนหนึ่งจากดาวอังคาร วิธี sample return น่าจะเป็นวิธีที่ ที่ประหยัดที่สุดแล้วนะครับประหยัดกว่าส่งนักบินอวกาศไปนะเราส่ง probe ไปแล้วเราก็ probe ร้อนกลับมา เรา probe ร้อนกลับมา sample return เราสามารถ impact ได้ค่อนข้างรุนแรงอะไรเงี้ยซึ่งเป็นวิธีที่น่าสนใจเป็น แล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ เรา แต่แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของงบประมาณไอการคุ้มค่าเนี่ยจะจะมีตินิดนึงเมื่อกี้เห็นในวิดีโอนะครับก็คือ เราเรายังไม่ได้ optimize ในการ launch ที่ได้ค่อนข้างดีอย่าง launch จากดาวอังคารเนี่ยเราบอกว่าดาวอังคารไม่ค่อยมี aerodynamic ใช่ไหมแต่ว่าแทนที่จรวดเราจะ เลี้ยว gravity turn ไปตามในแรงโน้มถ่วงเรากลับขึ้นมาตรงๆ แล้วเราค่อยหัก เก้าสิบ องศา ซึ่งจริงไม่ใช่วิธีที่ efficient ที่สุดในการส่งจรวดเข้าสู่ orbit นะครับก็นิดเดียวเท่านั้นอันนี้ก็ แต่ว่าเป็นส่วนเหมือนกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของการลดค่าใช้จ่ายที่เราทำได้ ขาดไปอีกนิดนึงก็จะดีกว่านี้เนี่ยจะเห็นว่าขึ้นมาตรงๆนะครับ
เอ่อมีคำถามนิดนึงฮะเอ่อสมมติในถ้าเราดูโปรเจกต์เอ่อ ที่ไปสำรวจดาวอังคารในโลกความเป็นจริงเนี่ย เราจะยังเห็นว่ามันไม่เคยมี sample return ถูกไหมครับ แต่ในทางกลับกันคือส่งพวก instrument ต่างๆ ไปทำตรงนั้นแทน แล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาโดยที่ไม่ต้องเอา sample กลับมา ผมเลยอยากรู้ว่า ทำไมเราถึง เลือกที่จะไปทำ sample return แทนที่จะเอ่อ ไปสำรวจแล้วเอาแต่ข้อมูลส่งกลับมาฮะ
การจัดข้อมูล กำจัดกับเครื่องมือมึงว่าเลย
เอ่อส่งคนไปมันนาน มันยังไม่มี life support
อืมครับเอ่อการที่เราส่งไปใช่ไหมครับที่เราเลือกที่จะใช้วิธีการที่จะส่ง sample กลับมาแทนที่เราจะส่งแบบ เอ่อเครื่องมือไปสำรวจตรงนั้น หรือว่าส่งคนไปที่จะสำรวจตรงนั้นแทนเนี่ยเหตุผลแรกคือว่าค่าใช้จ่ายครับก็คือถ้าเกิดเราส่งทั้งเครื่องมือหลาย ๆ อย่างที่การส่งไปหรือว่าส่งคนไปเนี่ยครับถ้าเกิดเราจะดูเอ่อสักสารหนึ่งเนี่ยครับหรือว่าดูองค์ประกอบโดยรวมของมันเนี่ยมันต้องใช้เครื่องมือโดยอย่างมากเลยครับถ้าเกิดในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราไปถึงอยู่แล้วเราสามารถส่งแบบพวกเอ่อตัวอย่างกลับมาได้นะครับเราก็สามารถใช้เอ่อศูนย์วิจัยต่างๆ ที่มีในประเทศไทยหรือว่าที่มีใน ที่มีเครื่องมือต่างๆครับสามารถใช้ได้กว้างขวางมากกว่าครับ
อืมอืมอืมแต่แต่ความคิดผมนะผมคิดว่าเดี๋ยวนี้เครื่องมือมันเอ่อมันทันสมัยมากขึ้นเล็กลงอะไรเงี้ยนะฮะคือเอ่อส่งเครื่องมือไปทดสอบอาจจะถูกกว่าในแง่เชื้อเพลิงผมไม่ ผมไม่รู้นะครับอาจจะต้องคำนวณแต่ว่าเอ่อ การเก็บเอา sample กลับมาเนี่ยผมคิดว่ามัน มันยากมาก เมื่อเทียบกับแค่ไปเอ่อไปไปสำรวจแล้วก็ส่งข้อมูลมานะครับ ก็ก็ถือว่าเป็น mission ที่ challenge นะครับ ผมผมนึกว่าคือต้องการที่จะโชว์ความเก๋าไงว่าไม่มีอะไรครับต้องการโชว์เทคโนโลยี demonstration อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ
ยังพอมีเวลาเหลืออีกสำหรับหนึ่งคำถามนะคะ มีกรรมการท่านไหนมีคอมเมนต์เพิ่มเติมไหมคะ
อ่างั้นขอผมถามสักหน่อยแล้วกันนะครับเอ่อ เอาถามง่ายๆดีกว่านะครับในทีมเนี่ยเราอ่า ดูจากวิดีโอแล้วก็มีมีคนพูดอะไรอย่างนี้เราเรามีการแบ่งการทำงานยังไงกันบ้างครับ
ครับด้วยเอ่อพวกผมเนี่ยครับเพิ่งเห็นโครงการการสมัครเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมดประมาณ หกถึงเจ็ด วันครับดังนั้นการทำงานของเราเนี่ยก็ต้องแบ่งการทำงานกันอย่างแบบเป็นระบบจริงๆครับเอ่อด้วยวันแรกที่เราเห็นเนี่ยเราก็รวมทีมกันเลยครับแล้วก็ในวันแรกเนี่ยเราก็อธิบายก่อนว่าโครงการต้องการอะไร แล้วก็สื่อสารกันประมาณไหนครับแล้วก็เราไปแยกกันก่อนครับแยกว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสนใจและต้องการที่จะศึกษาในด้านไหน ดังนั้นก็จะเราเหลือไปประมาณอีก ห้า วันครับ โดยใน ห้า วันเนี้ยผมแบ่งหน้าที่ตัวเป็นตัวผมครับ ซึ่งผมอะมีหน้าที่ความรู้ทางฟิสิกส์ก็คือหาข้อมูลมา support หรือว่าในการนำเสนอว่าเราจะใช้ความรู้ตรงไหน หรือว่าประยุกต์ให้กับในเกมให้มันใช้เชื้อเพลิงน้อยที่สุด แล้วก็เพื่ออีกคนหนึ่งครับเอ่อทำหน้าที่ในการตัดต่อครับวิดีโอต่างๆในการนำเสนอผลงาน แล้วก็ทาง เอ่อคนนี้ครับก็จะทำการสร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมาให้เป็นจริงครับ แล้วก็ทางส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือว่าส่วนของการนำเสนอครับก็คือจะเป็นการคิดบทปรับคำพูด แล้วก็ดูเทคนิคการนำเสนอว่าเราจะนำเสนอแนวไหนดีครับ
คือคือคุณจะบอกว่าคุณทำทั้งหมดนี้เสร็จภายในหนึ่งอาทิตย์เหรอครับ
ครับ
คุณกำลังจะบอกต่อหน้าคนสมัครทั้งหมดทุกคนที่ทำวิดีโอมาก่อนหน้านี้เก้าอันว่าคุณทำจบภายในอาทิตย์เดียว
คือด้วยความที่พวกผมเพิ่งเห็นโครงการจริงๆครับแล้วก็ทำเสร็จภายในอาทิตย์เดียว
โอเค แล้วแล้วอาทิตย์หนึ่งนี่รวมเรียนรู้เกมด้วยไหมหรือว่ารู้อยู่แล้ว
เออ ด้วยความที่เพื่อนผมครับเออมีเกมตัวนี้อยู่แล้วใน Steam ครับแล้วก็เออส่วนตัวผมเนี่ยก็มีความรู้ทางด้านฟิสิกส์แล้วก็ชื่นชอบทางอวกาศอยู่นิดหน่อยครับแล้วก็เหมือนแต่ละคนเนี่ยครับมีพื้นฐานที่จำเป็นต่อการแข่งขันนี้อยู่แล้ว
โอเค
ก็เลยใช้เวลาในการเรียนรู้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับ
ก็เลยบังเอิญมากว่าเรามีตัวละครแต่ละตัวที่มี skill ที่จำเป็นต่อภารกิจที่จะทำให้สำเร็จได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ ประมาณนั้นใช่ไหม
ครับเออครับ
โอ้โห ก็ถึงอาทิตย์ก็ถือว่าทึ่งมากนะครับโอเคครับ
เอาละค่ะก็หมดเวลาพอดีนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมสุดท้ายนะคะ ทีม Double Sandwich หน่อยค่ะ แล้วก็ดำเนินการมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะคะ ผู้ชมทุกท่านก็ได้รับชมนะคะคลิปวิดีโอของน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการทั้ง สิบ ทีมแล้วนะคะ ทีมสุดท้ายถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวใช้เวลาเพียง หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นในการตัดต่อวิดีโอ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ทางทีมงานรวบรวมผลคะแนนว่าในวันนี้เนี่ยจะมีทีมไหนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศไปนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอประชาสัมพันธ์นะคะบูธนิทรรศการของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์สักครู่หนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปรับชมที่บูธนะคะ ตอนนี้บูธของเรานะคะมาในธีมอวกาศเหมือนกัน ว่าทำไมเราถึงจะต้องเดินทางไปอวกาศนะคะ ใครสนใจก็สามารถไปเยี่ยมชมที่บูธได้ นอกจากนี้ยังขนท้องฟ้าจำลองขนาดใหญ่ถึง แปด เมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็ฉายภาพ คลิปวิดีโอทางดาราศาสตร์หนึ่งเรื่องให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ นอกจากนี้ทางทีมวิศวกรของทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์นะคะ ก็ได้เตรียมชุดอุปกรณ์นะคะที่จะใช้ติดตั้งบนดาวเทียม ที เอส ซี Pathfinder เนี่ยที่จะส่งขึ้นไปในอนาคตนะคะ อุปกรณ์จริงๆนั้นเอามาตั้งโชว์ด้วยในวันนี้ ถ้าใครสนใจก็ไปรับชมได้ นอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์ interactive นะคะต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะที่บูธเลย ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอคณะกรรมการตัดสินสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในตอนที่ประกาศผลรางวัลนะคะ ก็ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ